สวัสดีครับ ผมนายอนุชาทุมสุข ผู้ใหญ่บ้านชุมชนท่องเที่ยว OTop นวัตวิถี บ้านใหม่ไทยพัฒนาหมู่ 6 ตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว หมู่บ้านของเรามีสินค้า OTop ที่มีคุณภาพและมีจุดเด่น ผ้าไหมทอมือย้อมด้วยสีธรรมชาติ และเรายังได้ทอส่งวัง จักสานไม้ไผ่ที่มีความคงทนถาวรและก็ลายสวยงาม สมุนไพรเพื่อสุขภาพและรักษาโรค เรายังมีโฮมสเตย์และอาหารรสเด็ดเพื่อรองรับผู้เข้ามาเยี่ยมชม เสร็จแล้วขอเชิญท่านเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริกลุ่มอนุรักษ์กระบือนะครับ ภายในศูนย์เรียนรู้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลาย ให้ท่านได้ศึกษาดูงานและได้ชม เสร็จแล้วก็จะพาท่านไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่องค์หลวงพ่อไพศาล
ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มธนาคารโคกระบือของเรา มีการจัดกิจกรรมเป็นฐานดังนี้ ฐานที่ 1 แก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการนำมูลสัตว์มาทำเป็นแก๊สชีวภาพ ฐานที่ 2 ฐานการยาราน เพื่อเป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับตีข้าวในสมัยก่อน ฐานที่ 3 ฐานการตีข้าวหรือการนวดข้าว ทุกท่านจะได้ร่วมตีข้าวไปพร้อมๆกับวิทยากรของเราค่ะ ฐานที่ 4 ฐานการทอเสื่อด้วยกกนา เป็นการสาธิตวิธีการทอเสื่อด้วยกกนาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ฐานที่ 5 ฐานสีข้าวตำข้าว ท่านจะได้เพลิดเพลินไปกับการสีข้าวและการตำข้าวที่ทำกันในสมัยก่อนค่ะ และชมความแสนรู้ของเจ้าขวัญข้าว ซึ่งเป็นควายแสนรู้ของศูนย์การเรียนรู้กลุ่มธนาคารโคกระบือของเราค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านแวะซื้อสินค้า OTop ของเรา คือผ้าไหมทอมือ ที่ย้อมจากสีธรรมชาติ และเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ อีกทั้งเรายังมีที่พักโฮมสเตย์พร้อมอาหาร ให้ทุกๆท่านได้มาสัมผัสและดื่มด่ำธรรมชาติของเราค่ะ และก่อนกลับ อย่าลืมแวะกราบขอพรหลวงพ่อไพศาล พระพุทธรูปประจำหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ